เฮ้ยูอย่ามาแหย็ม Hey don't mess with my heart คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เนื้อหาบางตอนของเรื่องอาจไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง มีน้ำเสียงและการใช้ภาษากำกวม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำชักจูงในเรื่องของค่านิยมทางเพศใดๆทั้งสิ้น Hey you อย่ามาแหยม Hey don't mess with my heart บทพิเศษ ประตูสวรรค์ลำไล พัมเพยผู้น่าสงสารปีสอง ชีวิตของพัมเพยช่างเงียบเหงาเกินจะพรรณนาเอื้อนเอ่ยเป็นคำพูดใดๆออกมา หลายเดือนแล้วที่ไม่มีใครเข้ามาใช้ตึกอันเป็นแหล่งสิงสถิตของวิญญาณดวงน้อยผู้เรอโฉมแห่งนี้เลย เดียนได้แต่เกาะกระจกวิเศษมองเงาของตัวเองความอ้างว้างมันช่างทรมานเสียยิ่งกระไร คิดถึงนิ้วมือของท่านพายุที่เคยบีบลงบนแก้ม คิดถึงรอยรักรอยเสน่หาของเรานักศึกษาแพทย์ที่เคยย่ำยีจนแทบจะขาดใจ พัมเพยช่างเป็นผีที่ดียิ่งนัก ได้สร้างบุญกุศลครั้งใหญ่ด้วยการมอบร่างกายตัวเองเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่แก่พวกเด็กๆ และนั่นยิ่งทำให้บารมีของพัมเพยแก่กล้ายิ่งขึ้น Mirror Mirror on the wall สติก่อนค่ะอีพัมเพย อืมอีกระจกวิเศษ พอมันอยู่มานานก็ชักจะปากดีขึ้นทุกวัน ปั๊ดเดี๋ยวแม่ทุบให้แหลกคามือสินี่ ไม่ได้ ตอนนี้ยิ่งเหลือคนคุยด้วยน้อยแล้ว ขืนไม่ยับยั้งชั่งใจ พัมเพยคงไม่เหลือสิ่งใดให้ปรึกษาอีก กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด เมื่อไหร่ผู้ชายหล่อเลิศจะกลับมา ลดความล่านให้น้อยลงและเพิ่มความเป็นคนให้มากขึ้นดีกว่าไหม เพ่ง ทุบหน้าแม่งเก็บไว้ก็เสียของไอ้กระจกสารเลว หลังจากสำเร็จโทษจนแหลกลานคามือ พัมเพยก็ได้แต่มานั่งช้ำใจที่ขอบหน้าต่างชั้นสี่จ้องมองดวงพระจันทร์ดวงกลมโต ปล่อยปลายผมอันนุ่มสลวยสวยเก๋ลงมายังชั้นล่าง เพียงหวังว่าจะมีเจ้าชายรูปงามปีนขึ้นมารับพังเพยไป เฮ้ย เร็วๆกันหน่อยสิวะพวกมึง กูไม่ได้มีเวลาทั้งคืนนะเว้ย เสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นจนเดียนต้องก้มหน้าลงไปมอง เอ๊ะ นั่นมันนางเมียหลวง เวลาที่นางนี่มาที่ตึกนี้ทีไรชีวิตของพัมเพยไม่เคยเจอเรื่องดีๆหรอก เพียงแต่สิ่งที่มักจะมาพร้อมกับนางนี่สิ อ้า ผู้ชาย ผู้ชายเต็มไปหมดเลย และอีกคนที่เดินตามหลังมาก็คือ ท่านพายุของเดียน จิตใจที่เคยลอยลา บัดนี้ได้ถูกเติมเต็มราวกับแดกน้ำกัญชา ไอพี่พลัง นี่พี่บ้าหรือเปล่าเนี่ย ทั้งๆที่รู้ว่าตึกนี้มันมีพัมเพยอยู่ พี่จะให้พวกกูมาทำอะไรวะ โอ้โห นางเมียหลวงทำอย่างกับเองเคยโดนพัมเพยเล่นงานอย่างนั้นแหละ เดียนต่างหากละโว้ยที่โดนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ พี่แมงป่องก็ช่วยพูดกับไอพี่พลังมันหน่อยสิ เอาแต่เดินจับมือไอเซฟยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ได้ พี่เป็นประธานชมรมนะ เอ๊ะ สองหนุ่มคู่นี้พัมเพยยังจำได้ดี ปีที่แล้วแม่งตีกันจะตายห่าไฉนบัดนี้จึงได้กลายเป็นสีพาสเทลกันเล่า ช่างเถอะพ่อหนุ่มที่ชื่อพลังนี้ก็หล่อหล่อหุ่นก็ดีดีจนพัมเพยอยากจะก้มลงเป็นเลียที่หน้าท้องเหลือเกินเจ้าค่ะ จะให้พูดอะไรล่ะหิน ก็ปีนี้ชมรมเรารับสมาชิกเพิ่มแค่สองคน คือยูกับดินตามที่หินขอร้องมาแล้วไง หินก็รู้นี่ว่าปกติพวกพี่ไม่เคยรับคนนอกเข้าชมรมเลยนะ นี่ถือเป็นกรณีพิเศษเชียว ดังนั้นก็ทำตามเงื่อนไขของไอ้พลังมันเถอะ แล้วทำไมต้องเป็นที่นี่วะ พวกพี่เองก็รู้ว่าพัมเพยมันจ้องเล่นงานหินอยู่นะ เดียนเปล่านะเว้ย พี่ยูที่จริงพี่ไม่ต้องเข้าไปก็ได้นะครับ ปล่อยให้ไอ้พี่พลังมันบ้าไปคนเดียวเถอะ อีกอย่างเพิ่งเปิดเทอมยังไม่ถึงอาทิตย์ ยังไม่ถึงวันเปิดโอเพนเฮาส์ชมรมเลย ไอ้ชมรมเฮงซวยพันเนี้ย ถ้าไม่มีคนเข้าถึงห้าคนเดี๋ยวก็ถูกยุบไปเองแหละ ตาย วันนี้ท่านพายุของเดียนมีชื่อย่อเก๋ๆอย่างยูด้วย เป็นรุ่นพี่ปีสองแล้วยังจะมาเสือกกลัวอะไรอีกวะหิน ไม่อายไอ้ดินมันบ้างหรือไง ดูสิมันยังไม่กลัวเลย เหมือนสายตาของทุกคนจะหันไปมองสองคนด้านหลังที่เพิ่งเดินเข้ามาพัมเพยจำได้ดีเชียวไอ้หนุ่มหล่อคนนี้ มันแหละคือคนที่บังอาจตดใส่หน้าเดียนอย่างไร้ซึ่งความปราณี เฮ้ย พวกมึงสองคนก็เลิกสวีทต่อหน้ากูสักทีเถอะไอ้เคนไอ้ดิน พี่พลังก็รีบมีแฟนสักทีสิวะ จะได้เลิกอิจฉาตาร้อนพวกกู มันมากค่ะนางเมียหลวง ฉันจะดูน้ำหน้าหล่อนว่าวันนี้ผัวหล่อนจะมาช่วยเองไหม ใครอิจฉาวะ มิมี่ อยู่คนเดียวสบายจะตายวะฮ่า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 ถึงขั้นหัวเราะทั้งน้ำตาเลยเหรอเจ้าคะ พอพอเลิกคุยกันได้แล้ว งานนี้คนที่จะเข้าไปมีแค่ไอ้ดินกับไอยูเท่านั้น ภารกิจคือใช้เวลา สามสิบ นาทีในการขึ้นไปเก็บภาพในแต่ละชั้น แล้วค่อยกลับมาโอเคไหม ว้าย อยู่ๆก็ส่งอาหารปากมาให้พัมเพยขนาดเนี้ย แม่จะจับเคี้ยวจนไม่อยากออกไปอีกเลย ระวังตัวด้วยนะดิน ถ้ามีอะไรโผล่ออกมาก็ลองเรียกพี่ทันทีเลยนะ โอ้ย ลำไยเหลือเกินเจ้าค่ะ ลำลายยังจะไปแนวหน้าในสนามรบอย่างนั้นแหละ รีบๆขึ้นมาสักทีเถอะ ครับ พี่เคนไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ว่าจะคนหรือผี ถ้าทำให้ผมโกรธผมไม่ปล่อยมันเอาไว้แน่ จะโหดเกินไปแล้ว งั้นผมขอเข้าไปก่อนนะ หวังว่าข้างในคงจะมีอะไรเด็ดๆรอเราอยู่นะพลัง วันนี้ผัวขามาแปลกจัง สุภาพอย่างกับเป็นคนละคนเลย เออ ตามสบายเลยยู หวังว่าคงจะกลับมาครบ สามสิบสอง ส่วนนะ รับรองว่าเกินสามสิบสองแน่นอนเจ้าค่ะ พัมเพยจะแถมลูกของเราให้ท่านพายุกลับไปเลี้ยงดูเอง ว่าแล้วก็ต้องรีบกลับไป แต่งตัวรอพระสวามีก่อน งานนี้กระโจมอกต้องมา ผัดหน้าขาวด้วยแป้งอิงลิชตางูเหลือมให้ขาวเข้าไว้ เลือกใช้น้ำยาอุทัยเทวีทาปากให้แดงราวกับแดกน้ำหมาก สวยสะพรึงเหลือเกิน ครั้งที่แล้วท่านพายุอาจจะยังไม่ประทับใจกับ first impression ของพัมเพย เพราะฉะนั้นครั้งนี้จักต้องทำให้เด็ดดวงเห็นแวบแรกจะต้องร้องโอเย่เลยเคยดู ในทีวีพัมเพยได้เรียนรู้วิธีมัดใจชายมาเยอะ ขั้นแรกต้องนอนตะแคงราบไปกับพื้น ปล่อยผมดำขับเรียงเส้นสวยอย่าให้รกรุงรัง เท้าแขนขึ้นหนุนศีรษะสักสามสิบองศา ก้มหน้าให้ดูเขินอาย ทัดผมอีกข้างที่ไว้ที่หลังหูเพื่อให้ดูเป็นนางเอกยิ่งขึ้น ตื่นเต้นจังเลยเจ้าค่ะ เกิดเป็นสาวพรหมจรรย์มาตั้งสองร้อยปี ในที่สุดวันนี้เดียนก็จะได้สัมผัสถึงแก่นกายอันเร่าร้อนของบุรุษสักที สิบนาทีผ่านไป ยี่สิบนาทีผ่านไป อ๋อ นี่เดียนหลับไปเลยเจ้าคะ ว่าแต่ท่านพายุไม่ยืนถ่ายรูปพัมเพยตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หวังว่าคงไม่ได้ทำอะไรน่าอับอายออกไปนะ วันนี้รอยยิ้มของท่านพายุช่างอ่อนโยนยิ่งนัก ไร้ซึ่งแววตาดุดันอย่างที่เคยเป็นมา ท่านพายุเจ้าขา พัมเพยคิดถึงท่านเหลือเกินเจ้าค่ะ บีบเสียงสองให้ดูน่าสงสารแป๊บ ว่าแต่ทำไมต้องขมวดคิ้วขนาดนั้นด้วยยะ หรอ คิดถึงจริงหรอ จริงแท้แน่นอนนักเจ้าค่ะ ทั้งร่างกายและจิตใจดวงนี้พัมเพยยกให้ท่านพายุมาตั้งนานแล้ว โปรดย่ำยีร่างกายพัมเพยให้สมกับการรอคอยอันเนิ่นนานเถอะนา ว่าแล้วก็รีบกระดิกตูดไถไปกับพื้นห้อง กอดขาท่านพายุเอาไว้ เงยหน้า สี่สิบห้า องศากระพริบตาอ้อนวอนขอความรักความเมตตา ไม่ดีมั้งพัมเพย โอ๊ย เล่นตัวจังโว้ย โปรดเหยียบย่ำมาเถิดเจ้าค่ะ เชิญท่านลงทัณฑ์บัญชาให้สมอุราให้สาแก่ใจ เป็นพวก เอส เอ็ม ซาดิสมาโซคิปเหรอเนี่ย คืออะไรวะ พัมเพยก็ไม่รู้จัก แต่เอาเถอะ พยักหน้าไว้ก่อนละกัน โอกาสดีๆหายากซะด้วยสิ เอางั้นก็ได้ อยู่ๆท่านพายุก็ถลกแขนเสื้อขึ้น เผยให้เห็นรอยสักสุดเท่บนท้องแขน เอ้ย dark tall and handsome มากเจ้าค่ะ ด้วยนามของวลัญยู ผู้พิทักษาแห่งยมโลกขอประตูบานที่ หกสิบเก้า จงเปิดออก เพื่อสนองความต้องการของวิญญาณดวงนี้ เดี๋ยว อะไรคือวรัญยู อะไรคือผู้พิพากษาแห่งยมโลก ทันใดนั้นประตูก็ค่อยๆปรากฏขึ้นจากพื้นห้องด้านหลังท่านพายุ จากนั้นมันก็ค่อยๆเปิดกว้างขึ้นช้าๆ ประตูบานที่หกสิบเก้าคือประตูแห่งเหล่าบุรุษอาชาผู้ล่าอสูร พัมเพยได้แต่กระพริบตาถี่ยิบ เมื่อชายหนุ่มผิวแดงเข้มร่างกายกำยำหลายนายขี่ม้าโผล่ออกมาในมือถือแส้ฟาดม้า ส่งสายตามองมาที่เดียนอย่างหิวกระหาย อุ๊ยตาย ลืมตัวเจ้าค่ะ แต่เห็นแล้วก็อดที่จะร้องซีดไม่ได้จริงๆ งานดีทุกนายเลย พวกเขาตรงมาอุ้มพัมเพยยกขึ้น นี่คือความรู้สึกราวกับราชินีสินะ งั้นเล่นกันให้สนุกนะพัมเพย เอาไว้จะมาหาใหม่วันหลังละกัน ซาบซึ้งตึงใจเกินจะกล่าว เอาเป็นว่าพัมเพยจะขอเป็นทาสหัวใจท่านพายุจากนี้และตลอดไป สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบเรื่องพัมเพยก็อย่าลืมติดตามได้นะครับ จะอยู่ในเรื่องของศิลปะหลงกล และก็เรื่องอื่นๆนะครับ